โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะเพื่อนก็มาอยู่ช่อง NEWXR อีกแล้วนะก็วันนี้เราก็ได้เดินทางไปที่เขื่อน เก็บน้ำแถวบ้านผมเนาะเดี๋ยวเราไปทำการเดินทางไปนะเพื่อนเนาะ ไม่รู้ว่า จะโดนเขาสาดน้ำหรือเปล่านะเพื่อนโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าผมทำไปเฮ้ย เมื่อกี้เจอสาวหรือเปล่าวะเจอไอ้นี่วะ เอ้ย เล่นน้ำกับเขาหน่อย จะรอดไหมนี่ เฮ้ยกูจะรอดป่าวะเฮ้ยเพื่อนๆ เจอเดอะแก๊งว่ะ รดน้ำหน่อย รดน้ำให้หน่อยร้อน น้ำราดตรงนี้หน่อยร้อน เอา ราด กันน้ำครับ โอเคเย็นแล้ว โอเคแล้วเพื่อนก็โดนน้ำแล้วอ่ะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเจอคนมาเล่นน้ำแล้วเพื่อนก็โดนราดไปแล้ว <laughs> ให้เขาราดให้หน่อยแต่จริงเขาอาจจะไม่ราดให้หรอกผมนะเพื่อนก็ตอนนี้ช่วงนี้ผมอากาศร้อนด้วยไง วัวเป็นไอ้โรคอะไรอ่ะที่เขาบอกกันนะเพื่อนๆในข่าวในอะไรนั่นเพื่อนว่า มันเป็นเหมือน heat stroke เนาะ heat stroke หรือว่าผมพูดผิดหรือเปล่านะเพื่อนก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเคครับผมก็ได้ถ่ายรูปเสร็จแล้วได้ที่เรียบร้อยนะเพื่อนก็เดี๋ยวเราจะทำการกลับบ้านกันนะเพื่อนก็ตรงนู้นก็จะเป็น ตรงนั้นถ้าผมขี่ไปตรงไปทางนู้นก็จะเป็นแพนะเพื่อนก็ เป็นที่ท่องเที่ยวบ้านผมนี่แหละ เนี่ยนะเพื่อน ก็เป็นเขื่อนแก้มลิงบ้านผมนี่แหละผมก็จะไปขี่รถเล่นกันเพราะว่าเห็นมันสวยดีนะเพื่อนก็มาชอบมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้แหละเห็นไหมเครื่องบินเหมือนกันนะแต่มันบินไม่ได้นะเพื่อนก็เป็นอนุสาวรีย์เฉยๆนะ <laughs> ผมไปทำการกลับกันเยอะกัน ดูว่าตอนกลับจะโดนสาดน้ำไหม ขามานี่ก็โดนสาดน้ำแล้ว <laughs> ขามานี่ก็โดนสาดน้ำแล้วเพื่อนก็ไม่รู้ว่าขากลับจะโดนหรือเปล่าเนาะ นี่ก็จะเป็นโอ้โคตรสวยอ่ะอันนี้ เขากำลังทำแลนด์มาร์กนะเพื่อนก็โคตรสวยเลย เนี่ยนะเพื่อนช่วงสงกรานต์นะนี่ผมมา เย็นแล้วไงเขาเลิกแล้วเขาค่อนข้างที่จะเลิกแล้วนะเพื่อนก็ นี่เลยนะเพื่อน นี่แหละเขาค่อนข้างเลิกกันนะ ขอนตอนเย็นๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะเลิกเล่นน้ำแล้วแหละ เขาค่อนข้างที่แบบจะเลิกเล่นน้ำแล้วเพื่อนก็ เราก็ขี่ได้สบายอะครับน้องๆสบายแล้วนะเพื่อน อันนี้ผมใส่เป็นกองเดิมอยู่เนาะเพราะว่า ไอ้กองนั้นอ่ะผมใส่ไปมันไม่กันน้ำไงมันดูดสดอ่ะเข้าใจไหมเพื่อนๆก็ มันดูดสดโอ้ยขี่ที่อะไรอย่างนี้วะเนี่ย จะชนเขาแล้วเนี่ย ผมใส่กองอันนี้ไปมันกันน้ำกว่าไงเพื่อนๆก็เลยลองใส่อันนี้ดูก่อนนะเพื่อนใส่นี้ดู ก็มันก็กันได้เลยนะเพื่อนก็อุ้ยสาว เพื่อนผมเจอสาวไว้ 2-3 คนแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าผัวก็จะตามมาตีเรา <laughs> เราไปมองสาวเขา เราไปมองสาวเขาเยอะนั่นเพื่อนก็ โอเคนะเพื่อนก็ไม่มีใครสาดอ่ะก็ไม่มีใครไหวอ่ะเพื่อน ก็เขาเลิกเล่นกันหมดแล้วแหละก็แถวบ้านนู้นก็ผมมาจากแถวบ้านนู้นเนาะก็เขายังเล่นอยู่เนาะเพื่อนก็โดนสาดไปเลยเนาะก็อยากให้เขาสาดบ้างอ่ะมันร้อนอ่ะก็ โอเคนะเพื่อนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะหรือถ้าใคร ฝากกดติดตามฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปที่ช่องNEWXRด้วยกันเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะเพื่อนแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป